เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับผม มาอีกคันครับ จำหำครับจำหำ
เยอะเยอะ
เอาว่าโจ้เออเอาแล้วครับท่านผู้ชมเออเออเออเอาอีกเอาอีกเอาอีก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 
เกียร์วัดเกียร์วัด
โอ้โห ไม่เล้าใจเลย
เจ้าหวังคนเนี้ย
โอ้ อะไรนี่อะไรนี่
กันนี่ล่ะอัดกวนกันน่ะ
มือเดียวครับมือเดียว
ยกกันเลย
ตอนแรกนี่มันเป็นมือมันเป็นตอนที่สำหรับการถ่ายคลิปครับผม อันนี้คือการสร้างภาพนะครับผมไม่ต้องห่วงหน้าติดกำแพงหลังติดทุ่งนาครับผม อ๋อตัว
ไปอย่างที่วงแม่แม่เหมือนกัน โซลาร์เซลล์ดิครับ
โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ติดอีกแล้วครับติดอีกแล้ว ติดอีกแล้วครับผม มันประมาณนะครับมันเหตุผลที่มันติดคือ ดินมันเทโบออกครับมันเป็น ดินขี้ตม พอเขาออกตัวรถเรามันกะ บ่สามารถที่สิ อันนั้นได้เพราะว่าดินมันยังคาอยู่ดากอยู่ครับ อือหือ วันนาเจ้าขับรถไถได้ไหมแม่ขับบักนุน ฮะ
มันมาล่มเนาะ
ขับรถไถได้ไหมแม่ขับบักนุนเยียดควายเถอะ อืม
โอ้พาดิพาดิ
เต็มก๊อกเลยครับเต็มก๊อกเลย ครับเบิ้งพ้นแล้วครับดูครับ ตั้งใจสิบ่ให้ติดครับแต่ว่าดินมันติดดาก มันก็อยู่แล้วครับผม นี่นี่แหละครับ มันล็อกล้อเลย อืม ดินก็คาอยู่ ก็บ่สามารถ ออกไปได้ครับ เกมเลยครับเกมเลยครับ สามารถครับสามารถครับคุณถอยลงไปทำไมครับ คุณถอยลงไปทำไมครับ
อ่าบ่เป็นหยังดอกอันรอบสุดท้ายนะมันต้องมีอหยังเด็ดๆ
โอ้ครับผมผมเข้าใจแล้วครับตรงมีอย่างเด็ดๆนะครับเนาะ
เพราะมันเป็นขั้นสุดท้ายเด้มื้อนี้
โอ้เข้าใจแล้วครับ
ขั้นสุดท้าย
เอาละครับพร้อมแล้วครับพร้อมที่จะดำเนินการ
ขอแดง
โอ้โหเตรียมตัวเตรียมเตรียม
ลงไหนเด้ไม่
เตรียม
คนนี้เลยได้ฟ้าแดงก็
ขึ้นทำไมรถเมีย โอ้ป้องเบียร์บ้างไปก่อนตัว เออลงแล้วครับลงแล้วลงแล้ว มันทับฝาไทยครับมันทับฝาไทย อ่า เดี๋ยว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 ยอดฝีมือเอาอีก
กดลงไหมกดดับลงไป
ลงไปแล้วก็ขึ้นเลย
แล้วก็ถอย
เดินหน้าไปโลด
มันมาลงก็ถอยมาคมน้ำลงแล้วก็ถอยเหนี่ยมันลงแหม
เดินหน้าไปเลย เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าไป
เดินหน้าลงลงลงไปดิ
แน่นแน่น ไป เออ อุ้ย
เบรกกันหนัง
หัวหน้ากำแพงนั่นคือผู้ต่ำรถ
ลงเลยลงเลยหมดแล้ว
จบครับผม จบคลิป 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 กลับบ้านได้